คลิปก่อนหน้านี้เราพูดกันไปแล้วว่าถ้าเกิดคนที่เราเข้าไปสานความสัมพันธ์ด้วยเป็นคนละเพศทำยังไง ถ้าเป็นคนละวัยล่ะคะต้องทำยังไง ถ้าสมมุติว่าเราไปคุยกับคนที่ วัยเดียวกันอันนี้ง่ายเลยเราก็พูดภาษาเดียวกันคำว่า rapport จำไว้นะคะสำคัญมากๆเลย สมมุติว่าคนที่เราไปคุยด้วยเป็นวัยเดียวกันกับเราก่อนนะ แล้วถ้าเขาเป็นคนที่สุภาพเราก็ต้องสุภาพนะคะก็ต้องพูดสมมุติเรามีเพื่อนเป็นแอฟอย่างเงี้ยเราจะแบบเฮ้ยมึงกูว่าอย่างเงี้ยนะใส่แอฟก็ อืมก็จะสานสัมพันธ์ยากนิดนึงในช่วงต้นครูไม่ได้บอกว่าแอฟ ไม่มีเพื่อนที่พูดจามึงมาพาโวยเพื่อนแอฟครูรู้จักหลายคนก็เป็นคนพูดจามึงมาพาโวยแต่ว่า นั่นคือเขารู้จักกันมานานละ แต่เบื้องต้นที่เราจะไปรู้จักนะเราก็ต้องดูแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เราเข้าไปด้วยเขาเป็นคนแบบสบายๆเออกูว่าอย่างนี้นะเว้ยกูอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราเข้าไป สวัสดีค่ะรบกวนขอปรึกษานิดนึงได้ไหมคะ เขาก็จะรู้สึกว่า คนนี้คนละพวกอ่านี่ต่อให้วัยเดียวกันนะคะสิ่งสำคัญคือคำว่า rapport นั่นเองงั้นถ้าเกิดสมมติ วัยเดียวกันเขาเป็นแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องเฮ้ยกูว่าความสุภาพต้องยังคงอยู่แต่ทีท่าให้สบายขึ้นเช่นเขานั่งอยู่ท่านี้แล้วเราจะไปปรึกษาเขาสมมติเขานั่งคุยกันอยู่แล้วเราจะไปบอกว่าเอ่อห้องห้องน้ำไปทางไหนอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นขอโทษนะคะขอทราบว่าห้องน้ำไปทางไหนอันนี้ไม่รับพอละและพังละไม่เหมือนกันเราอาจจะแบบโทษนะคะ สมมุตินะเขาก็แบบเออกูว่าโทษนะคะไม่ไม่ทราบว่าห้องน้ำไปทางไหนรู้ไหมคะยังสุภาพอยู่แต่ให้ทีท่าสบายขึ้นไม่จำเป็นต้องเอื้องต้องช้านะคะไปคุยกับใครที่เขาแบบ เออฉันว่าอย่างนี้นะเว้ยเออเราก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันให้มันเป็นภาษาลักษณะเดียวกันนึกออกไหมคะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเราจะต้องไปเจอผู้ใหญ่อ่ะความสุภาพต้องมีละ นะคะความสุภาพต้องมีมากขึ้นกว่าปกตินะคะจะต้องโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วก็ถ้าเกิดผู้ใหญ่เป็นต่อให้ผู้ใหญ่เป็นพวกแบบพูดจามึงมาพาโวยก็ตามเราไม่ใช่เราเราจะไปมึงมาพาโวยกับผู้ใหญ่สมมติผู้ใหญ่เป็นแบบ เอ้ยไอ้นั่นนะมันมาอย่างนี้นะบอกแล้วบอกให้ทำดีๆสมมุติแล้วเราจะไป ปรึกษางานผู้ใหญ่ แล้วท่านเป็นหัวหน้าเรา หัวหน้าขาโทษทีนะคะหัวหน้าขาหนูรบกวนถามนิดนึงนะคะหัวหน้า คืออย่าไปช้าถ้าเขาเป็นคนเร็วเราอย่าไปช้า แต่ให้เราเร็วขึ้นด้วยทีท่าที่สุภาพคุณน้าขาหนูปรึกษานิดนึงค่ะอันนี้อันนี้นี่ทำไงคะหัวหน้าเออก็อย่างนี้อย่างนี้เองก็ไปทำอย่างนี้แล้วกันขอบคุณมากค่ะนะถ้าเราสนิทค่อยบอกขอบคุณนะจ๊ะอะไรก็ว่ากันไปตามลักษณะของของวิธีที่เขาพูดกับเราไอ้หนูเอ้ยขาเนี่ยเขาเห็นเราเป็นเด็กน้อยไอ้หนูเอ้ยขาได้ค่ะความสุภาพยังต้องอยู่นึกออกไหมคะแต่สำคัญที่สุดคือให้เป็น energy ใกล้เคียงกับเขา ถ้าไปคุยกับเด็กกว่า สมมติเด็กเล็กเลยเนี่ยเราอย่าไปทำเสียงเด็กใส่นะ สวัสดีวันนี้มาเที่ยวกันเถอะเด็กจะไม่อยากคุยด้วยนะคะเด็กจะรู้สึกอะไรอ่ะคนนี้เขาพูดภาษาแปลกๆให้พูดภาษาเด็กด้วยเนื้อเสียงปกติว่าไงลูกคุยกับเด็กก็คือคุยกับเด็กนะคะเอาหนูจะทานขนมใช่ไหมคะรอแป๊บหนึ่งตอนนี้ยังทานไม่ได้ลูกเขาผู้ใหญ่เขายังทำพิธีไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันเราไม่จำเป็นว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปเดินเล่นกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินด้วยกันกินขนมมัมมัมเด็กรำคาญค่ะแล้วที่สำคัญถ้าคุณพูดแบบนี้เด็กจะไม่โตด้วยเด็กก็จะกลายเป็นงองแงงแล้วก็ กลายเป็นเด็กพูดจา ไม่รู้เรื่องไปให้เราพูดกับเด็กด้วยภาษาปกติเนี่ยแต่พูดด้วยทีท่าของความเมตตาของผู้ใหญ่ที่ให้กับเด็กนะคะหรือเอ่อถ้าเด็กเป็นเด็กวัยรุ่นหน่อยสมมุติครูเงาะไปสอน เด็กวัยรุ่นครูเงาะต้องการสร้าง rapport กับเด็กวัยรุ่นครูเงาะก็จะใช้ภาษาที่ที่ยังเป็นครูไม่ใช่แบบเอ้ยกูว่านะเว้ยพวกมึงอย่างเงี้ยไม่ใช่ นึกออกไหมคะเบื้องต้นที่เขายังไม่ได้เปิดประตูให้เราเราก็อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะน้องๆครูเงาะนะคะจะเรียกครูเงาะพี่เงาะอะไรได้หมดเลยนะอ้าววันนี้เห็นไหมคะทีท่าครูก็จะสบายขึ้นมาแต่ถ้าครูไปสอนผู้ใหญ่อ่าไปตามกระทรวงครูอาจจะไม่สามารถอ่าวันนี้นะคะครูเงาะเองนะคะไม่ได้ครูเงาะก็จะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเงาะอยากมีเรื่องที่จะมาแชร์ให้กับพี่ๆทุกท่านฟังนะคะก็จะมีความเป็นทางการมากขึ้นงั้นเราต้องลองดูนะคะเวลาเราคุยกับใครลอง rapport ให้ energy ของเราใกล้เคียงกับคนคนนั้นค่ะสิ่งที่สำคัญคือการให้เกียรติไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ต้องการการให้เกียรติต้องการที่เราจะชื่นชมเขาฟังเขาใช้หลักเก้าข้อไว้เหมือนเดิมค่ะ